เปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% กรุงศรีเปิดผ่านแอป KMA ไม่ต้องไปธนาคาร ขอแนะนำบัญชีออนไลน์แบบไม่มีสมุดบัญชีนะ แต่ดอกเบี้ยเนี่ยได้สูงสุดถึง 1.5% ของธนาคารกรุงศรีนะโดยเราต้องเปิดบัญชีผ่านแอป KMA เท่านั้นนะ ไม่ต้องไปธนาคาร สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ทุกอย่างผ่านแอป KMA ด้วยนะ สำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกรุงศรีและมีแอป KMA พร้อมใช้งานแล้วเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงศรียังไม่เคยใช้แอป KMA มาก่อนเนี่ย ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ต้องมาดูอีกคลิปหนึ่งนะ เปิดบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ ดอกเบี้ย 1.5% กรุงศรีเปิดออนไลน์ไม่ต้องไปธนาคาร ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ของธนาคารกรุงศรีเนี่ยเราสามารถไปเปิดได้ที่ธนาคารนะครับ เพียงแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยเหลือ 1.1% เท่านั้นนะ และต้องฝากเงินเริ่มต้นที่ 500 บาท แต่เราจะได้สมุดคู่บัญชีสมุดเงินฝากมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดผ่านแอป KMA หรือกรุงศรี Mobile App เนี่ย ก็จะได้ดอกเบี้ยสูงขึ้นมาเป็น 1.5% ต่อปี ที่ยอดเงินฝากน้อยกว่า 100,000 บาทนะ และก็ไม่ต้องมีเงินฝากเริ่มต้นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ย จะไม่ได้รับสมุดบัญชีหรือสมุดคู่ฝากมาให้นะครับ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดบัญชีนะครับ ก็ให้เข้าแอปพลิเคชัน KMA ได้เลยนะ กดเข้าสู่ระบบและใส่พินให้เรียบร้อยนะ มาที่หน้าแรกให้กดเมนูทั้งหมดเลย หน้าเมนูทั้งหมดเนี่ยให้ไปแถบสมัครบริการอื่นๆ แล้วเลือกเปิดบัญชีออนไลน์ได้เลยนะครับ มาหน้าเปิดบัญชีออมทรัพย์เนี่ยก็เจอ2ตัวนะครับสำหรับตัวที่ผมแนะนำเนี่ยคือบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้นะตัวล่าง ซึ่งเราจะได้รับดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุด 1.5% ต่อปี ก็กดเข้าไปได้เลยนะ หน้าบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดอื่นๆด้วย ก็คือไม่มีสมุดนะ เปิดบัญชีขั้นต่ำ0 บาท ดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% ต่อปี ไม่เกิน 100,000 บาทนะ แล้วก็รับดอกเบี้ยทุกเดือนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการใช้บัญชีคุณสมบัติ ตารางเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ ก็อยากให้อ่านให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีได้เลย หน้าเงื่อนไขการให้บริการก็ให้ติ๊กถูก การสร้างและการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ และการเปิดบัญชีเงินฝากผ่าน KMA ก็ติ๊กถูกให้เรียบร้อย และติ๊กถูกยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมด แล้วกดถัดไป หน้าขั้นตอนการเปิดบัญชีก็จะมีบอกว่าต้องถ่ายรูปบัตรประชาชน กรอกแบบฟอร์มการเปิดบัญชี ถ่ายรูปตัวเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็กดถัดไปเพื่อไปถ่ายรูปบัตรประชาชนได้เลยนะ พอเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาที่หน้ากรอกข้อมูลบัตรประชาชน ก็จะเป็นรหัส 12 หลักหลังบัตรประชาชนของเรา กรอกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไป หน้าข้อมูลเพื่อการเปิดบัญชีก็จะมีชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด อาชีพ รายได้ต่อเดือน แหล่งที่มาของรายได้ ประเทศที่มาของรายได้ วัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีที่อยู่ที่ติดต่อได้และที่อยู่ที่ทำงาน เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกข้าพเจ้ายืนยันความถูกต้องของข้อมูลและกดถัดไปได้เลย ใส่พินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะ มาหน้ายืนยันการเปิดบัญชีเงินฝากก็ให้กดยืนยันได้เลย ก็จะมาถ่ายรูปหน้าตัวเอง เพื่อยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งทำตามคำแนะนำให้เรียบร้อยนะ ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้รอห้ามปิดแอปโดยเด็ดขาดนะครับ บัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ที่เราสมัครเอาไว้เนี่ยก็จะเปิดเสร็จภายใน 1 นาทีนะ แล้วพอบัญชีเปิดสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อบัญชี ประเภทบัญชี เลขที่บัญชีให้เราดูครบเลยนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะ กลับมาที่หน้าหลักกลับไปดูที่บัญชีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้เนี่ยได้เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถโอนเงินเข้าไปฝากเพื่อรับดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.5% ต่อปีได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมและสามารถเปิดบัญชีตามที่ผมพูดได้แล้วนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเปิดได้แล้วนะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย